안녕 하세요 พบกับ channel ซังรังแฮโย แคสเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอแบบนี้จากช่อง พี่แฟรงค์ฟาวซินนั่นเอง เห็นพี่เขาเล่นก็น่าสนใจ เดี๋ยวทำการทิ้งชื่อ map ไว้ให้นะ map นี้เล่นสูงสุด 15 คน เดี๋ยวทิ้งชื่อ map เป็นภาษาอังกฤษนะ อันนี้มันแปลเป็นไทยอาจจะอ่านไม่รู้เรื่องนะ อาจจะแบบแปลกๆหน่อยนะ เดี๋ยวทิ้ง map เป็นภาษาอังกฤษให้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค เราไปคัดลอกลิงก์ map มาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากช่องพี่แฟรงค์ฟาวซิน แล้วก็คัดลอกชื่อ map ด้วย นะคะ แป๊บนึงนะฮะ โอเค มาแล้ว อันนี้เราเล่นนอกรอบนะ เลเวลมันจะอาจจะไปไวหน่อยเพราะว่าเราเล่นนอกรอบ เราเล่นนอกรอบจนไปถึงเคียวแล้ว อันนี้มันน่าจะให้เรามาไอ้ตรงนี้ มันน่าจะให้เราซื้อปะ น่าจะใช่ นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เราไปวับไปจุด อันนั้นเลย ทีเดียวเลย แล้วเพื่อนก็ปากลัวมาทำไมเนี่ย เพื่อนปากลัว เอ้ยไม่ใช่ปากลัวดิ แล้วเพื่อนมาจากตรงนี้ อะไรของเพื่อนนี้อ่ะ อ๋อ รู้ว่าเพื่อนปาก เฮ้ย จำผิด เราจำผิดนะฮะ เราจำผิดว่าเพื่อนปากลัว มันใช่แบบปากลัวที่ไหนเรา อันนี้เริ่มต้นเราก็อันนี้นะคะ แล้วเราก็สุ่มสัตว์เลี้ยงใช่ไหม แล้วสัตว์เลี้ยงมันจะช่วยเราโจมตีนะ หลังจากเราได้ อุ้ย ดีคือเรือ คือลือเลย เฮ้ย เฮ้ย ดาบ ไม่เป็นไรนะแต่คนรู้ พอดีเวลาอัดคลิปมันชอบกวนตอนอัดคลิปอะแมว มันกวนยังไงรู้ไหม มันกวนข่วนที่นอนไง มันข่วนที่นอนมัน ยังไงก็ไม่รู้แมว เวลาอัดคลิปมันก็อย่างนี้แหละมันชอบข่วนที่นอนกวนตลอด
เติมปีกมาเลยไอ้นั่นแหละ ไม่พรผู้โดยสาร
อันนี้น่าจะสุ่ม
เดียวไปแค่นี้
น่าจะเป็นตู้สุ่ม
อะไรนะ
เริ่มใส่สัตว์เลี้ยงใหม่อีกตัวหนึ่ง อันนี้เลเวล9เก็บให้ถึงเลเวล9ทีเดียวไปเลย ดูดับดิ แป๊บหนึ่งนะ พ่อเดมเด้อ พ่อเดมเด้อ เวลาแมวเราดื้อเราก็บอกว่าพ่อเดมดื้อมันกลัวพ่อที่สุดเลยตัวเนี้ย
มันโกรธกันมา
อยู่ขยับที่นอนดีๆก่อน เดี๋ยวจะรีบอัดแล้วก็จะรีบลงเนี่ย รีบอัดก็รีบลง ไม่ใช่อะไรนะ
ไม่น้ำจิ้มไก่
ต้องไปดูหนังจีนก่อนที่จะลิเกจะออกอ่ะ ถ้าใครอยากจะดูหนังจีนอ่ะเดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์แมปไว้ให้นะเดี๋ยวไทยอีกเครื่องหนึ่งทิ้งลิงก์แมปเอ้ยไม่ใช่ทิ้งแมปดิ ลิงก์ ดูลิงก์เว็บลิงก์ดูหนังจีน เดี๋ยวทิ้งลิงก์ดูหนังจีนไว้ให้นะ
ว่านะวะ มันมีแค่เดียวเนี่ย
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ดูหนังจีนไว้ให้นะจ๊ะ
บอกว่า
เราทิ้ง
ขวดมีอันเดียวเอาปะ
ลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวก่อนนะลิงก์หนังดูหนังจีนมันอยู่อีกเครื่องอะที่เปิดเพลงเนี่ย เดี๋ยวทิ้งให้ มันบังคับให้เรามาเปิดตรงนี้ก่อน คือ มันบังคับเราเราก็กลับไปเพราะว่าเราจะปลดล็อกตรงนู้น
ทำไมเรา แล้วค่าแรงกับกลับไป
กระตุย ได้กระตุยมา ได้น้องกระตุยมา โอ้ย10เลยเหรอ เอา อันนี้ก่อนแล้วกัน
ถ้าตามครูแมวก็ ถ้าเป็นน้องนุ่นก็จะเป็นรอง
โอ้โห ได้มาอีกแล้ว พยายามเคลียร์ดาบต่อ
แล้วก็ชอบเป็นเงินรู้แม่
อะไรนี่โซนไหน มันไม่มีให้เราสู้แล้วก็ กลับไปจุดเริ่มต้น จุดนี้ก่อน นี่ของดี
หลายอย่างแม่
แล้วเราก็ไป ตรงนู้นกระโดดไปกระโดดไป มุดตัวไปแล้วเราก็เปิดนะฮะ อู้ ปันนามือแค่ที่ไหนแล้ว เกินไปไหม ดาบทอง อันนี้เขาเรียกว่าดาบบอก อันนี้เขาเรียกว่ากระบอง มันดาบตรงไหน มันดาบตรงไหนกระบองอีกแล้ว คนบ้าอะไรโอ้โห คนบ้าอะไรเอากระบองมาสู้กับ อีกโอ้โหเอากระบองมา ให้นี่นะ โอ้โหกระบองเอากระบองมาสู้กับไอ้ตัวนี้นี่นะ ไม่ใช่เรื่องแล้ว เจ้าของเกมฮะเอากระบองมาสู้กับ พวกนี้นี่นะ จะบ้าเหรอ กระบองอีกแล้ว เอากระบองมาทำไม เราไม่อยากได้กระบอง ตรงนี้15โอ้โห ฟาร์มอีกยาวไกลอ่ะ
เอารถได้
เราต้องไปฟาร์มเดี๋ยวนะ โอ้โห มีพื้นที่ที่เราไม่ปลดล็อก มีใครยังจำไอ้นี่ได้ไหมอ่ะแมป แมงมุมอ่ะมันอัปเดต reset ตัวละ reset ตัวละครแล้วอ่ะ มันอัปเดต skin ใหม่ เพิ่มอัปเดต skin ใหม่แล้วก็โซนใหม่โซนที่10ตอนแรกมันมีอยู่9ใช่ไหมตอนนี้เพิ่มมาอีก1เป็น10แล้ว เดี๋ยวเราจะอัปเดต map นั้นให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ที่เราสัญญาว่าเราจะอัดแบบนั้นให้ดูใช่ไหม เดี๋ยวรอก่อน <coughs> เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอแบบ ฟาร์มนู่นฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ให้เสร็จก่อน แล้วเราก็ปลดล็อกทีเดียวเลยเรายังอยู่ โลกที่สอง เรายังอยู่โลกที่สอง แมปอะไรนะสร้างรังแมงมุมอ่ะเรายังอยู่โลกที่สองอยู่เลย
<laughs> ตกใจ
ไม่ต้องสนใจเสียงนะฮะไม่ต้องสนใจเสียงนะคะแมวกำลังเล่นอยู่นะฮะ นางเป็นคนอย่างนี้แหละชอบเล่นนะฮะโอเคแล้วลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะวันนี้หลับบาย